ทำไอศครีมแต่ไม่มีเครื่องไอศครีมนะครับนี่ฮะ เครื่องผสมอาหารก็สามารถทำไอศครีมได้เหมือนกันนะครับโดยที่วันนี้ผมจะใช้หัวตีที่เป็นใบไม้นะครับจะเป็นลักษณะนี้หัวตีใบไม้ก็จะเป็น หัวตีที่ เหมือนกับการคนนะครับคนเร็วๆไม่ได้เอาอากาศอะไรเข้าไปมากมายเท่าไหร่นักผมเชื่อว่าถึงตอนนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเครื่องผสมอาหารให้ความเย็นได้อย่างไรและจะกลายเป็นไอศครีมได้อย่างไรผมจะใช้ตัวรัดนะครับตัวรัดที่ผมจะใช้ก็คือนี่ครับ น้ำแข็งแห้งครับผมพูดถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าน้ำแข็งแห้งรับประทานได้หรือเปล่าน้ำแข็งแห้งรับประทานไม่ได้ครับเช่นเดียวกันเวลาที่เราทำอาหารด้วยความร้อนเราใช้ไฟใช่ไหมครับไฟก็รับประทานไม่ได้ครับแต่เราใช้ไฟเพื่อเป็นสื่อให้ความร้อนในการฆ่าเชื้อโรคน้ำแข็งแห้งก็ใช้เป็นสื่อในการให้ความเย็นเท่านั้นเองครับแต่ที่สำคัญก่อนที่เราจะใช้น้ำแข็งแห้งมาทำไอศกรีมคุณผู้ชมต้องถามผู้ผลิตก่อนนะครับว่าน้ำแข็งแห้งชิ้นนี้เป็นฟู้ดเกรดหรือใช้กับอาหารได้หรือเปล่าครับและเมนูในวันนี้ที่ผมจะทำอย่างรวดเร็วโดยใช้ความเย็นจากน้ำแข็งแห้งก็ได้แก่ซอเบเชอร์รี่โค้กครับเราใช้เครื่องดื่มนะครับรสโคลายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใส่ลงไปในโถผสมประมาณหนึ่งลิตรครับ และสำหรับรสชาติและกลิ่นของเชอร์รี่ผมใช้กลิ่นเชอร์รี่ครับกลิ่นเชอร์รี่ตัวนี้นะครับสกัดมาจากเชอร์รี่ธรรมชาติใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับ สำหรับตัวน้ำแข็งแห้งเนี่ยครับเพื่อที่จะให้เขากระจายได้ดีนะครับเราจะทุบเขาให้แตกเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะฮะที่เราเทง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมใส่ลงในเหยือกแล้วกัน หลังจากนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็เดินเครื่องเลยครับ พอไอของเขานะฮะเหลือน้อยลง ก็แปลว่าน้ำแข็งแห้งก็ไปหมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับเหลือความเย็นที่ทิ้งไว้อยู่ในตัวส่วนประกอบของเราครับ เนื่องจากตัวซอเบของเรานะครับจะค่อนข้างร่วนนิดหนึ่ง ท้ายก็ขอแต่งหน้าด้วยลูกเชอร์รี่สีสวยๆนะครับเพื่อตอกย้ำรสชาติของเชอร์รี่โค้กครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความเย็นนะครับแบบรวดเร็วที่พลนำมาฝากในวันนี้กับซอเบเชอร์รี่โค้กครับ